ไม่ต้องแล้ว
เอาไปรีบไปถาม
กูถามแล้ว
ใครสนใจอยากเป็นทหาร
ถามเลยถามชื่อเลย
เข้ามาตรงนี้ได้เลย
เออ ชอบแม่จะวู
ไอ้หนุ่มเข้ามา
มึงนี่
ยืนแอ่นพุงรอรับมีดเลย
อ้าว เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเลย
สวัสดี สวัสดีจ้า
คิดว่าใครหวัดดี
สวัสดีสวัสดี
นี่ จำได้
จำได้ใช่ไหม
นี่คนใช้บ้านขุนตาล
ใช่
เออ ไอเตา
ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
จำได้แล้วจำฉันได้ปะเนี่ยฮะ
จำได้สิ
ฉันชื่ออะไร
คุณหนุ่มกรรชัย
เฮ้ยเดี๋ยวหนุ่มกรรชัยที่ไหนเล่า เราไม่ได้เป็นคนแบบนักจัดรายการไม่ถนัดเรานี่ถนัดลำมากกว่า
ชื่อนี้ ถนัดลำมาก
ใช่
ยังไม่ต้องไปลำตอนนี้จัดรายการกับกูก่อน
จัดรายการอะไรเล่าไม่ถนัดก็จำได้นี่ไง
ออก อันนี้ใคร
ก็นี่ไอ้เตา แล้วก็ฉัน
จำได้
ชื่ออะไร
คุณหนุ่มกรรชัย
เดี๋ยว
จัดโหนกระแสก่อน
เจ้าโหนกระทรงโหนกระแสอะไรไม่ใช่ทั้งนั้นน่ะมึงพูดอะไรพูดจาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวถ้าเกิดลิเกตายหน้าเวทีต้องได้ไปออกนะเนี่ย เป็นข่าว
อะไรลิเกจะมาตายหน้าเวทีมึงนี่พูดจาไม่รู้เรื่องหลบไปเลยเฮ้ย
ไม่
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
ครับ นั่นไง
มา
ไปเรียกเขาไหม
ไอ้หนุ่มมานี่ ไอ้หนุ่มมา
บอกแล้วว่าให้เข้ามาคุยซะก็จบเลยเปล่า
ไอ้นี่พูดจาไม่รู้เรื่อง
ไปเรียก
เดี๋ยวก่อนมาด้วยกันปะเนี่ยฮะ
สวัสดีครับพี่ มาด้วยกันครับพี่
มาด้วยกันเดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่นี่พูดจาไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ไหมพี่
คุยกับเองดีกว่า
บอกแล้วพูดไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยลักษณะเองนี่มันหน่วยก้านใช้ได้นี่ว่า
ครับ
ที่นี่คือกองอำนวยการรับสมัครทหาร
ครับ
หุ่นอย่างเองนี่เป็นทหารได้เลยสนใจหรือไม่
จริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้เนี่ยผมก็ อยากจะเป็นทหารเหมือนกันนะครับ แต่พอดีว่า
อะไร
ชีวิตของผมเนี่ย มันเจอเรื่องร้ายๆจนลืมคิดเรื่องทหารไปเลย
เจอเรื่องอะไร
เวลามันก็ผ่านมาหลายปีแล้วและไหนๆวันนี้เนี่ยผมวนมาเจอทหารอีกครั้งหนึ่งถ้าอย่างนั้นผมถามพี่ได้ไหม
ถามว่า
ว่าการเป็นทหาร มันยากหรือเปล่าครับพี่
ยากหรือเปล่านี่พี่จะบอกให้นะไอการเป็นทหารเนี่ยจะยากก็ว่ายากจะง่ายก็ว่าง่ายเอาแบบนี้เดี๋ยวพี่เนี่ยจะเล่าประวัติชีวิตของพี่ให้เองฟังแบบย่อๆกันแล้วกันเอาไหม
นานไหมล่ะเล่านานไหม
เล่านานไหมก็นานพอสมควร
เออดีเหมือนกันจะได้ไปฝาดตลารอ
เฮ้ย กว่าสาราอะไรของมึงวะ
เพื่อคนเข้ามาทำบุญ
ครับพี่
มึงนี่พูดจาไม่รู้เรื่อง
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ เล่าเลยก็ได้ครับ
อ่ะนี่เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตพี่สมัยก่อนหนุ่มๆก็อะไรของมึง
ครับ
ก็เป็นเหมือนเองเนี่ยแหละเดินเตะฝุ่นไปวันๆหนึ่งไม่มีงานไม่มีการทำกับเขาแต่มันมีอยู่วันหนึ่งพี่ไปเที่ยวกับเพื่อนพี่
ครับ
4-5 คนแล้วสายตาของพี่เนี่ยมันมองไปเห็นกองอำนวยการรับสมัครทหารวันนั้นพี่ก็เลยเดินตรงเข้าไปเลย เขียนใบสมัครแล้วเองรู้ไหม
ครับ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้พี่มีตำแหน่งเป็นถึงแม่
เฮ้ยชื่อเธอ เธอบอกชื่ออื่นได้ไหมชื่อเธอไม่ปลอดภัยมันอันตรายอย่างแรง
คือ เตา คือชื่อ
ชื่อเธอสงวนไว้ก่อนได้ไหมอย่าบอกชื่อมันไปไม่งั้นนอนตายตะแคง
ไอ้เตา
ถ้ามันเดินเข้ามาคุยมาทักก็บอกไม่อยากรู้จักแล้วไล่มันไปไกลๆ
อะไรของมึงวะ
ที่กูเคยเจอมันขังก่อนกูเกือบลงไปนอนเลยต้องหนี
มันร้องอะไรเนี่ย
กูวิ่งหนีทั่วอำเภอพอชื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม ศพหนึ่งก็มึงไงศพสองไม่ใช่ใครก็มีแต่กูเท่านั้น
เฮ้ย อะไรของมึงวะ
เชื่อกูแค่คนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวมึงเหี่ยวเหนียวแน่นอนบอกชื่ออื่นไปก่อนไม่งั้นมึงตายแน่นอนมึงเชื่อกูได้เลยเดี๋ยวได้วิ่งหนีทั่วอำเภอ
โอ้โหไอ้เตา นี่มันใช่หน้าที่ของมึงหรือเปล่าเนี่ยฮะ มึงมาร้องเพลงอะไรตอนนี้เนี่ย
เออ
เจ้าภาพขอ
เจ้าภาพขอ
ใช่เขาขอตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
มึง ขอตั้งแต่เมื่อวาน
ขอให้เล่นเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
นี่มันไม่ใช่หน้าที่ที่มึงจะต้องมาร้องตอนนี้ถ้ามึงจะร้องนี่มึงไปร้องฉากอื่นผู้ใหญ่เขากำลังคุยกัน
เออ
อยู่เฉยๆเลยไม่ต้องร้อง
คุยกันอยู่อะไรของมึงเนี่ยฮะ
นี่ไอ้หนุ่ม
มึงมาร้องเพลงอะไร
เอาแบบนี้ไม่ต้องสนใจมันเลย
ร้องฉากอื่นนู่น
โทษทีท้
เดี๋ยวเองฟังพี่นะ
องเสีย
เองฟังพี่ดีกว่าประวัติพี่นี่เมื่อสักครู่พี่เล่าถึงไหนแล้วนะ
ถึงวัดอานแล้วครับพี่
วัดอานอะไรนี่พี่นึกออกแล้วเพราะ
มีสมัครแล้ว
พี่สมัครเป็นทหารแล้วใช่ไหม
ครับ
พี่สมัครเป็นทหารนะพอพี่เป็นทหารปุ๊บใช่ไหมพี่ก็มันฝึกวิชาเพลงดาบเพลงทวนแล้วก็
ไอ้เต่า
มันสร้างคุณงามความดี
ครับพี่
จากวันเป็นเดือนจากเดือนเลื่อนไปเป็นปี
ครับ
จนตอนนี้พี่กินตำแหน่งเป็นถึงแม
เฮ้ย่ ถามชื่อมึง
ไอ้เตา
อย่าเสือกทะลึ่งไปบอกมันมันจะแทงจะฟันถ้าหากว่ามันเจอมึง
อะไรของมึงวะเนี่ย
มันตามมาพบมึงคือศพที่หนึ่งเสร็จจากฆ่ามึงมันถึงจะมาฆ่ากูตายซะให้เร็วๆรู้รอดตายซะให้เร็วๆรู้รอดหนีไม่ตลอดมันตามฆ่าอยู่ตายซะตายทั้งมึงทั้งกูตายซะตายทั้งมึงทั้งกู
ไอ้เตา
แต่ถ้ามันไม่รู้ ก็รอดทั้งกูทั้งมึง
ครับ
ไอ้เตา
ตบมือกันใหญ่เลยอ่ะ
นี่ไม่ต้องไปตบมือให้มันเลยเดี๋ยวมันได้ใจใหญ่เลยทีนี้
ไม่พึ่ง พึ่งไม่พังไม่เลย
เฮ้ย
ไอ้เต่าอะไรของมึงเนี่ยฮะมันร้องอะไรเนี่ยฮะนี่โบแดงแสดงใจมึงร้องเปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนอะไรไปหมดเลย
อะไร เออ สองเพลงนะมึงนะอย่าให้มีเพลงนึงไม่จัด
มึงไม่ต้องเล่าแล้วนะ
กูหมดเพลงแล้วนะ
เออหมดเพลงก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องร้องกูจะได้เล่าต่อ
เออแล้วจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยพี่เล่าต่อเลยครับพี่
เอางี้เจ้าฟังพี่
เดี๋ยวมึงนะเอามึง
ไม่ต้องสนใจมันเอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะเล่าจุดพลิกผันในชีวิตของพี่ให้เองฟัง
ครับพี่
เออคือมันมีอยู่วันหนึ่ง
คนนี้ใช่ไหมเนี่ยคนขอใช่ไหมเนี่ย
ศึก ฮะ
เออ
ร้องแรกมะม่วง
มีแต่ร้องแลกไลท์
เข้าทางอยู่เลย ฮะ
อ่ะ อ่ะ
อีกเที่ยวได้ไหม
ไหนขยายความ
มากัด มากัดใช่ไหมโอมาเถิดนะกะไรแม่มา
เออ
โอมาเถิดนะกะไรแม่มาแล้วพอแล้ว ได้ลูกเดียวไปแค่นี้ก่อน
ไอ้หนูรางวัลเออ
แม่เขาก็บอกอยู่ว่ามันล่วงมาแค่ลูกเดียวเดี๋ยวรอมันล่วงอีกจะเอามาให้อีก
มันลงมาแค่ โอ้เขาแม่เขาให้ลูกเดียวนะพอแล้ว รู้จักคำนี้ไหมคำเนี้ย
ว่า
ว่า
หล่อลูกเดียว
นี่มึงนั่งเฉยๆเลยแล้วก็ปอกมะม่วงกินไปเลยเดี๋ยวกูจะเล่าให้น้องมันฟัง
โอ้มาเถิดนะ
นี่เองฟังต่อดีกว่า
อะไรแม่มา
พอแล้วมึง เฮ้ย
ไอ้เต้า
ร้องอะไรนักหนา เดี๋ยวสักครู่นะครับ
นี่ไม่ต้องสนใจ
เดี๋ยวรางวัลก่อนสักครู่
นี่พี่จะเล่าให้ฟังนะจุดพลิกผันในชีวิตของพี่ใช่ไหม
นะครับ
วันหนึ่งมันมีศึกสงครามประชิดติดแผ่นดินแล้ววันนั้นเนี่ยพอดีเลย ไอ้แม่ทัพคนเก่ามันเกิดป่วย ไปกองทัพไม่ได้
อ่า ครับ
และตอนนั้นนะพี่จะบอกเองนะพี่กำลังเป็นหนุ่มไฟแรงเลยพี่เลยขันอาสาพระองค์ท่านเป็นแม่ทัพเองและประจวบเหมาะศึกสงครามครั้งนั้นพี่ได้รับชัยชนะกลับมาทำให้เป็นที่ถูกใจและพอใจของพระองค์ท่านสันตะ
ครับ
และพระองค์ท่านก็เลยแต่งตั้งให้พี่เป็นถึง ออกหลวงราชจตุรงค์ราย
โช
ตำแหน่ง
คดี ไม่ตายแล้วนี่เพื่อนข้า
ไอ้เต้า
แม่ทัพมนตรา ตัวข้าก็รอดเหมือนกัน
รู้มากรู้มาก มึงนี่นะน่าดึงให้ถึงตะตุ่ม บอกแล้วไงว่าอย่าร้อง ฮะเป็นลิเกเป็นนักร้องเนี่ย
มึงดีใจอะไรของมึง
สุดยอดเลยครับพี่
นี่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือประวัติชีวิตของพี่พี่เล่าให้เองฟังแล้วแล้วเองสนใจจะเป็นทหารหรือยังฮะ
ครับพี่ จริงๆแล้วผมก็อยากจะเป็นทหารแต่ว่าผมบอกพี่ตามตรงเลยว่าที่ผมเข้ามาในเมืองเนี่ยเพราะว่าผมมีปัญหา
เออ มีปัญหา
กับคนในเมืองหลวงนี่แหละครับพี่
กับคนในเมืองหลวงเฮ้ย
ใช่ครับพี่
เองมาเจอพี่นี่ถือว่าเองโชคดีแล้วนะในเมืองหลวงเนี่ยพี่รู้จักทุกคนไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพหรือว่าทหารเล็กทหารน้อยเองบอกพี่มาว่าเองมีปัญหากับใครแล้วมันเรื่องราวมันเป็นยังไงวะ
จริงๆแล้วปัญหาเรื่องนี้เนี่ย
เออ
คนที่รู้ ก็มีแค่ไอ้เต่าคนเดียวเท่านั้น
อืม
และพี่ก็จะเป็นคนที่สอง ที่จะได้รู้ปัญหาของผม
เออ
แต่เอาเป็นว่าถ้าหากว่าผมเล่าให้พี่ฟังแล้วเนี่ย พี่อย่าไปเล่าให้ใครฟังต่อก็แล้วกันนะพี่นะ
นี่ไม่ต้องห่วงเลยถ้าพี่รู้นะพี่ไม่เล่าต่อให้ใครฟังอย่างแน่นอนเองเล่าให้พี่ฟังมา
พี่เชื่อไหม ว่าผมเนี่ยเคยอยู่ที่บ้านนอก
อืม
แต่ผมเนี่ยมีปัญหากับคนในเมืองผมต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงจนเวลาผ่านไป10 กว่าปีแล้วนะพี่จนตอนนี้เนี่ย ผมยังไม่เจอตัวมันเลยพี่คิดเอาแล้วกัน ว่าในใจผมตอนนี้เนี่ยต้องเก็บความแค้นไว้ในใจมันทรมานมากแค่ไหนพี่พอจะรับรู้ใช่ไหม
พี่เข้าใจ
ถ้าอย่างนั้น ผมจะเล่าให้พี่ฟังเลยก็แล้วกัน
อืม
ผมมีพี่สาว พี่สาวผมเนี่ย ได้เสียกับแม่ทัพในเมืองหลวง
แม่
อยู่กินด้วยกัน จนตั้งท้อง จนวันหนึ่งไอ้แม่ทัพคนนั้น มันบอกกับพี่สาวผม ว่ามันเนี่ยจะกลับมารับพี่สาวผมเข้าไปอยู่ในเมืองกับมัน แต่พี่รู้ไหม
ทำไมวะ
สุดท้ายแล้ว มันทิ้งพี่ผมไป แล้วมันก็กลับเข้าไปในเมือง มันทิ้งให้พี่สาวผมรอ รอแล้วรอแล้วสุดท้ายมันก็ไม่กลับมารับพี่สาวผมครับ
เฮ้ยมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงวะไอ้แม่ทัพคนนี้มันชั่วจริงๆ
อย่าไปว่าแก
เฮ้ยกูว่ามัน
พี่สาวผมก็รอรอรอจนผ่านไป9 เดือน
เออ
จนคลอดลูกออกมา ก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาหัวของแม่ทัพคนนั้น ชาวบ้านติฉินนินทาว่าพี่สาวผมเสียหาย
เออ
จนพี่สาวผมน้อยเนื้อต่ำใจ เลยตัดสินใจทิ้งลูกเอาไว้ และพี่สาวผม ต้องหนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
เฮ้ยอะไรกันวะถึงขั้นฆ่าตัวตายเลยนี่นะโอ้ยแม่ทัพคนนี้เนี่ยมันเลวจริงๆ
อย่าไปว่าแก
กูว่ามัน
พอพี่สาวผมตาย ไอ้แม่ทัพคนนั้นมันก็กลับมา พอมันรู้ว่าพี่ผมตายมันคิดจะเอาลูกมันไปเลี้ยงในเมือง
เออ
แต่ว่าแม่ผมไม่ยอม มันเลยบอกกับแม่ผมว่ามันจะส่งเสียให้กับลูกของมัน
แม่ไม่ยอม
เดือนละ 3,000 บาท แม่ผมก็เลยตอบตกลงมันไป แต่พอลับหลังมันลงบันได พี่รู้ไหม ว่าไอ้แม่ทัพคนนั้น มันส่งให้คนมาลักเด็ก
เฮ้ย โอ้โห ไอ้คนรักเด็กนี่มันเหี้ยจริงๆน่าเจ็บใจ
ก็สมควร เนี่ย นายโดนแทงไม่ให้ตาย
แล้วยังไงต่ออีกวะฮะ
ด้วยความที่เป็นห่วงหลาน แม่ผมได้วิ่งตามมันไป แต่สุดท้าย ก็ต้องถูกพวกของมันทำร้าย จนได้รับบาดเจ็บสาหัส สุดท้ายแล้ว ผมมาเจอแม่ก่อนที่แม่จะสิ้นใจแม่ได้สั่งเสีย และเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผมได้รู้ จนเวลามันผ่านไปจนถึงตอนนี้แหละครับพี่
นี่เอาแบบนี้ดีกว่าเองไม่ต้องเล่าแล้วพอแล้วเองยิ่งเล่าพี่ยิ่งแค้นเอาแบบนี้พี่ขอถามอะไรหน่อยถ้าหากว่าเองเจอแม่ทัพคนนี้เองจะทำยังไงกับมันวะ
ถ้าผมเจอมันนะพี่ ผมกะฟันฉับเดียวให้ขาดสองท่อนเลยพี่
เฮ้ย ความแค้นยังเก็บมาตั้งหลายปีแต่เจอมันจะฟันฉับเดียวให้ขาด นี่ทำแบบนั้นจะไปสะสมได้ยังไงถ้าเป็นพี่นะเว้ยพี่จะบอกให้พี่จะจับไอ้แม่ทัพคนนั้น มัดขามัดแขนแล้วสับมันเป็นชิ้นชิ้นแล้วเอาเนื้อของมันเนี่ยโยนให้หมากินไป
อีกนึกเกิน
ถ้าพี่รู้จัก พี่บอกผมหน่อยนะพี่นะ
นี่เอาแบบนี้ดีกว่าไอ้แม่ทัพคนเนี้ยมันชื่ออะไรกันวะ
มันมีชื่อว่า ไอ้แม่ทัพมนตรา
ดุจะถวายไทยชโย
นี่กูเหรือเนี่ย แล้ว มึงไม่ส่งซิกอะไรให้กูเลยเหรอวะ
ซิกจนน่าจะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้ว
แล้วมึงไม่พามันไปที่อื่นมึงพามาหากูทำไม
แกไม่จะกล้าบอกให้แกผูกเชือก
พี่
โอ๊
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
ย คือ ใจเย็นก่อน
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะ
มึงตกใจมากกว่ากูอีก นี่ไอ้หนุ่มเฮ้ยใจเย็นก่อนนะ
ครับพี่ ครับ
เองใจเย็นเองคุยกับพี่นี่เองไม่ต้องถือมีดถือไม้ก็ได้เองวางก่อน
อ๋อ คือ ผมถือแบบนี้จนเคยชินแล้วครับพี่
เองวางก่อนวางก่อนเอาอย่างนี้ไอ้เรื่องไอ้แม่ทัพคนนี้นะชื่ออะไรนะ
ไอ้แม่ทัพมนตราครับพี่
ไอ้แม่ทัพมนตา
พี่รู้จักมันไหม
คือพี่เหมือนเคยจะได้ยินอยู่แต่ว่ามันน่าจะลงใต้ไป
ผมจะไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นมันน่าจะลงใต้ไปแล้วเมื่อ 7-8 ปีเองใจเย็นก่อนนะเอาแบบนี้ เองสนใจจะเป็นทหารไหม
มาคุยกับพี่มาตั้งนานแล้ว พี่ชื่ออะไรครับ
คือ พี่เหรอ
ตอบใครจะมาทำหน้าเหลือหลาตอบใคร
คือ คือพี่ชื่อว่า
พี่ชื่ออะไรครับ
หนุ่มกัญชัยจ้ะ
ทำไปทำมาก็ต้องมาออกโหนกระแสกับกูเนี่ย
ให้กูออกรายการด้วยคนนะ
มันลงใต้ไปแล้ว
มันลงใต้ไปแล้วไอ้หนุ่มใจเย็นเอางี้
หายากแล้วนะมึง
คุยเรื่องของเราดีกว่า คุยเรื่องของเราเองสนใจจะเป็นทหารหรือไม่
ครับ ผมยังไงก็ได้ครับพี่ถ้าเป็นได้ผมก็เป็น
อ่ะเอาล่ะงั้นถ้าจะเป็นทหารนี่มันก็ต้องลงชื่อกันก่อนว่าแต่เองเนี่ยชื่ออะไรกัน
ผมชื่อสันติครับ
ชื่อสันติ ราตรี เอ้าเองก็ลูกแม่ต่อมนะสิเฮ้ย ไอ้เต่าไอ้เต่าคือกูหลุดปากไอ้เต่าเอาไงกูตายแน่เลยไอ้เต่าเต่าตายตายกูตายแน่ ไอ้เต่า กูทำไงดีวะเนี่ยไอ้เต่าเฮ้ย
พี่
คือ พี่
สมุดกระจายหมดแล้วพี่
กระจายหมดเลยจ้าขอโทษจ้า
มะม่วงมะม่วงกูดูเปล่า
มึงห่วงอะไรมะม่วงห่วงกูก่อน คือ
พี่รู้จักแม่ผมเหรอ เหมือนผมได้ยินพี่พูดชื่อแม่ผมใช่ไหม
ไม่รู้จักไม่รู้จักพอดีว่าพี่เดาเอาเห็นมันต่อๆเหมือนกันแล้วถูกไหมล่ะ
ถูกครับ
ตีลูกเดียวว่ากูเลย
ยังไงต่อครับ
เอาแบบนี้ดีกว่าตอนนี้เองก็เป็นทหารเรียบร้อยแล้วพี่รับเอาไว้แล้วนะ
ครับ
แล้วก็เองก็ไปเบิกเครื่องยศเครื่องทรงของทหารเลยแล้วนู่นเดินนำหน้าพี่ไปเลย
อ้าว พี่ผมเป็นทหารใหม่ผมจะไปถูกได้ไงอ่ะ
คือ
พี่ต้องนำไปเลย
เอา
พี่คนแรกไอ้เต่าคนที่สองเดี๋ยวผมปิดท้ายเอง
ได้งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ไอ้เต่า ปิดตูดหนุ่มกัญชัยด้วย
ไปก่อนเลยหนุ่มกัญชัย
ศพที่หนึ่ง แม่ทัพมนตรา ศพที่สองไอ้คนแรกเด็ก เราตายได้นะ ไม่เจอสักที
เหตุการณ์ในท้องเรื่อง